สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม Eyes the Horror Game นะครับผม ผมจะเล่นผีสองรุมหนึ่งและด่านโรงพยาบาลโหมดง่ายนะครับผม จะรอดหรือจะร่วงครับ ผมอาจจะลงไม่เป็นเวลาหน่อยนะ บางวันลงติดต่อกัน บางวันไม่ลง อะไรทำนองนี้ฮะ ตรงนี้มีได้แล้ว แต่ผมไม่รู้ไงว่ามันคืออะไร แต่กลับมาห้องนี้ เขียว ผมไม่ว่างฮะ เลยผมแบบ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ค่อยลงคลิป ลงไม่เป็นวันนะครับ แต่ผมจะลงตอนเย็นๆ มืดๆนะ แดงบวกเขียวได้พรางตัวครับ แดงบวกเขียว โอเค ได้ละหนึ่งอัน แดงบวกเขียว แดงบวกเขียว ผมจะกินอันนี้นะ ไออันนู้นอ่ะ เดี๋ยวไปกินตอนหาชั้นล่างนะ แดงบวกเขียว เปิดเพลงเสียงดัง เอ้ย เปิดเสียงเพลงดังไปหรือเปล่าวะ ไปกันต่อ เฮ้ย ชาลีลงมาพอดีเลย แต่ดีนะรอด กินพรางตัวทัน ช้านี่ลุกไปเลยอย่างนี้ แล้วเข้าห้องนี้แล้วก็มีเขียว เขียวแดงได้อีกอันหนึ่ง เฮ้ย แดงเขียว แล้วก็มีเขียวอีกอันหนึ่ง ถึงครึ่งละ คลิปนี้อาจจะไวหน่อยนะ สิบเก้าวิ เดี๋ยวผมกลับไปที่ห้องนู้น เฮ้ย ชั้นล่างไม่ต้องหาหรอกมั้ง จะเต็มแล้วนี่ โอ้โห แถวนี้แดงคุม บอกเลย อันนี้แดงคุม แดงบวกแดงได้อะไรวะ จำไม่ได้ ผมไม่ค่อยจำสิ่งที่มันไม่ค่อยจำเป็น ผมจะทำพรางตัวเท่านั้น สมองผมมีแค่ อะไรวะ ลืม เขียวกับแดง ใช่ หรือว่าแดงกับเขียววะ เออ ผมลืมแล้ว น่าจะเขียวกับแดงนะ หรือเปล่าวะ ห้องนี้หาไปยัง ห้องนี้หาไปแล้ว นี่ห้องนี้ห้องนี้ นี่ไง เขียวกับแดงหรือเปล่า ว่าแดงเขียววะ แดง แดงเขียว กินกินไปเถอะ ได้วิ่งไหวก็ไม่เป็นไร โอเคผมเลือกถูก อีกสองอัน อีกสองอัน สองอันผมจะก็จะรอดหมดง่ายแล้ว ไปชั้นล่างเลยแล้วกัน อีกอันเดียว ผมอยากไปชั้นล่างอีกแหละ อยากได้ไปครบทุกชั้นไง ชั้นล่างที่จริงก็ไม่น่าจะมีห้าหรอกมั้ง อายผมใช้ไปรอบเดียวเอง ไม่เขียว เจออายแกวะ เฮ้ย ทุ่งเดียว นั่นไง แล้วผมก็จะไปชั้นบน ไปแล้ว ห้องนี้ปะ อ้าว ผิดห้อง ห้องไหนนะเมื่อกี้ <coughs> ที่แปลว่า ห้องนี้ใช่ปะ ไม่ใช่ห้องนี้ เฮ้ย ที่ห้องไหนวะ เป็นไรผมรออีกแป๊บหนึ่ง ที่มันมีเขียวกับแดงอันแรกอะ ผมตาฝาดหรือเปล่า เฮ้ย ชาลีมันเปิดประตูได้ ใช่ปะ ใช่ปะ มันกำลังเดินไปฝั่งนู้น ดูให้หมดอายอะ บอกเลย ไม่ต้องเปลือง อันนี้ไปชั้นล่าง อันนี้กำลังจะ ตรงไปชั้นล่างมั้ง ไม่รู้อ่ะ อันนี้ขึ้นชั้นบน อันนี้ลงชั้นล่าง โอเค ชุบผ่านแล้วครับผม ห้าที ถือว่าใช้ได้อยู่มากนะ สำหรับโหมดง่ายนะ สองรุมหนึ่ง โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับผม อีกสักเดี๋ยวผมก็จะถึง สามสิบแล้วครับ อีกคนเดียว กดกันเยอะๆเลยครับ